กัปตัน Jorgen Vosbein ผู้เสริมแกร่งราชอาณาจักรสยามทางทะเลในวิกฤตจักรวรรดินิยม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ สยามอยู่ท่ามกลางสมรภูมิการช่วงชิงอำนาจจากมหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ที่ต่างพยายามขยายอิทธิพลเข้ามาในคาบสมุทรมลายูและอินโดจีน ด้วยแรงกดดันที่คืบคลานเข้ามาใกล้ชายแดนทางใต้ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ทรงเร่งดำเนินมาตรการอันแข็งขันเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติในภูมิภาคสำคัญนี้ หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญคือการจัดระเบียบการปกครองหัวเมืองชายฝั่งให้เข้มแข็ง โดยกรมหลวงลพบุรีราเมศข้าหลวงต่างพระองค์ประจำมณฑลนครศรีธรรมราช ทรงได้รับมอบหมายภารกิจอันใหญ่หลวงนี้ และได้ทรงแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติเข้ามาเสริมทัพ หนึ่งในนั้นคือกัปตัน Jorgen Carl Vosbein ชาวเดนมาร์กผู้มากประสบการณ์ด้านการเดินเรือ บทบาทสำคัญของกัปตันวอสเบียน จากผู้คุมเรือสู่ผู้ปกป้องอธิปไตย กัปตันวอสเบียนมีบทบาทโดดเด่นในการควบคุมและปฏิบัติการ เรือพระนครศรีเรือกลไฟขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นเรือหลวงประจำมณฑลนครศรีธรรมราช ใช้สำหรับตรวจราชการระหว่างสงขลากับนครศรีธรรมราช และติดต่อราชการกับกรุงเทพมหานครเนื่องจากสามารถต้านทานคลื่นลมทะเลได้ดี โดยมีภารกิจหลักที่สำคัญยิ่งต่อความมั่นคงของสยาม นำทางสู่หัวเมืองยุทธศาสตร์ภาคใต้ ท่านเป็นผู้บังคับการเรือนำข้าหลวงใหญ่ ตรวจราชการหัวเมืองชายฝั่งภาคใต้ อาทิสุราษฎร์ธานีพัทลุงตรังและสงขลาซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการรักษาอธิปไตยของสยามในยุคที่อังกฤษและฝรั่งเศสกำลังขยายอิทธิพล เสริมความมั่นคงทางทะเล การแสดงธงชาติสยาม โชว์ธง การนำเรือหลวงออกแสดงธงในน่านน้ำภาคใต้ เป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังที่ย้ำเตือนถึงอธิปไตยของสยามในพื้นที่ที่เริ่มมีการแทรกซึมจากมหาอำนาจตะวันตก ลาดตระเวนชายฝั่ง ท่านมีส่วนสำคัญในการลาดตระเวนป้องกันการลักลอบค้าอาวุธค้าทาสและกิจกรรมผิดกฎหมายต่างๆที่อาจบั่นทอนความมั่นคงของชาติ ลำเลียงกำลังพลและเสบียง เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ที่เผชิญความตึงเครียดทางการเมืองและปัญหาความไม่สงบ ท่านได้สนับสนุนการลำเลียงกำลังทหารและเสบียงอย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาการคมนาคมทางน้ำ ไม่เพียงแต่เรือหลวงท่านยังผลักดันการพัฒนาเรือขนาดเล็กที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศทางใต้ ซึ่งช่วยเปิดเส้นทางการติดต่อระหว่างเมือง และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารราชการในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างมาก เชื่อมตะวันตกสู่สยาม ทูตเงียบแห่งการอยู่รอด แม้จะเป็นชาวต่างชาติแต่กัปตันวอสเบียนมิได้เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญรับจ้างชั่วคราว ทว่ากลับเป็นนกลไกสำคัญของการปกครองแบบใหม่ในยุคปฏิรูปของรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ หก ด้วยความไว้วางใจที่ข้าราชการไทยมีต่อท่าน สะท้อนให้เห็นถึงการหลอมรวมองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางเรือของยุโรปเข้ากับระบบราชการไทยในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ บทบาทของท่านยังแฝงมิติทางการทูตอันแยบยล นั่นคือการแสดงให้จักรวรรดินิยมตะวันตกเห็นถึงศักยภาพของรัฐสยามในการบริหารจัดการและควบคุมดินแดนของตนเองอย่างเป็นระบบ ซึ่งช่วยถ่วงดุลอำนาจของอังกฤษในคาบสมุทรมลายูและฝรั่งเศสในอินโดจีน ที่ต่างเฝ้ามองหัวเมืองภาคใต้ของสยามอย่างใกล้ชิด กัปตัน Jorgen Vosbein คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความร่วมมือข้ามวัฒนธรรมในยุคที่สยามต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกที่พลิกผัน ท่านไม่เพียงปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์และเปี่ยมประสิทธิภาพ หากแต่ยังช่วยยืนยัน การมีอยู่ของรัฐสยาม ในพื้นที่ซึ่งกำลังเป็นเดิมพันของการเมืองระหว่างประเทศ บทบาทของท่านจึงเป็นมากกว่าการควบคุมเรือหากแต่เป็นฟันเฟืองสำคัญในนโยบายปกป้องเอกราชของชาติไทยในยุคจักรวรรดินิยม กัปตัน Jorgen Vosbein ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางทะเลให้กับสยามในช่วงเวลาที่สำคัญยิ่ง